เก่งกันมากเลยค่ะเก่งกันมากเลยรู้สึกว่าทุกคนแบบน่ารักมากนะคะ น่ารักมากเลยโอ้โหไม่อยากเชื่อเลยว่าโอ้โหวันนี้เนี่ยนะคะจะมีเพื่อนเพิ่มแล้วก็ ทุกๆคนน่ารักกันมากๆเลยนะคะ นะคะ ต่อไปนี้นะคะจะเข้าสู่ ก่อนที่พี่จะเชิญวิทยากรนะคะซึ่ง ท่านเนี่ยนะคะเป็นครูของพี่ด้วยตอนที่พี่เข้ามาเป็นตำรวจใหม่ๆนะคะเป็นครูฝึกยุทธวิธีตำรวจนะคะแล้วก็เป็นครูเป็นคนที่พี่ก็ยังเรียกว่าครูจนทุกวันนี้นะคะซึ่งท่านนี้นะคะมีความรู้ในเรื่องของยุทธวิธีตำรวจ เยอะมากนะคะแล้วก็ท่านก็เคยเป็นวิทยากรในการอบรมอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะเป็นโอกาสดีของพวกเรามากนะคะที่วันนี้นะคะท่านสะดวกว่างแล้วก็มาให้ความรู้แก่พวกเรานะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของการ จดจำตำหนิรูปพรรณนะคะพี่แจงจะให้น้องนะคะเขาแจกเอกสารให้นะคะและเวลานี้นะคะขอเรียนเชิญนายดาบตำรวจนพดลศรีสุคนธมิตรค่ะหรือครูดอสนะคะ ค่ะ นะคะแล้วก่อนที่พี่แจง จะมอบเวทีให้กับครูดอสเนี่ยนะคะถ้าพวกเราเจอท่านที่ไหนนะคะให้คิดว่าเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งนะคะทำความเคารพเรียกครูได้ตลอดเวลานะคะ ค่ะเชิญพบกับครูดอสค่ะ
ผมขออนุญาต ใช้เสียงดีกว่านะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะใช้เสียงมาก ไม่ใช่ธรรมดาสวัสดีครับผมดาบตำรวจนพดลศรีสุคนธมิตร ประสบการณ์ด้านฝึกก็ประมาณ13 ปีครับอยู่ที่โรงเรียนตำรวจแล้วก็ให้ข้อความรู้เกี่ยวกับตำรวจต่างๆเนี่ยแล้วก็ ให้ข้อความรู้กับ บุคลากรของ ธนาคารเกี่ยวกับเรื่องการใช้วุฒิดังนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมานะ โอกาสดีนะครับที่เรามาพบกันจะได้รู้จักกันแล้วก็ทำงานร่วมกันได้นะเมื่อกี้พี่แจงก็ แสดงพลังความสามัคคีของเราไปแล้วนะ พลังในภาษาอังกฤษว่า power ดังนั้น ของครูมีขออนุญาตใช้ครูนะครับเพราะว่ามันถนัดตรงนี้เรียกว่า เรามี P อยู่3ตัวของพี่แจงไป1ตัวแล้วของผมอีก3นะ การที่เราจะออกไปช่วยเขาหรือจะไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเราต้องดูก่อนในตัวเราถูกไหมเราพร้อมไหม พร้อมคือบุคลิกภาพเราคือ personality คือบุคลิกภาพเรามีบุคลิกภาพที่ดี ก็มีเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะให้คนอื่นเขามองเห็นว่ามีความศรัทธาแล้วว่าเฮ้ยคนนี้หน้าตาดีนะการแต่งกายพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือได้ ในจุดประสงค์ของที่เราจะทำกันเนี้ยคือประชาร่วมใจ ป้องกันภัยแก่นักท่องเที่ยวก็คือว่าเขามองเห็นแล้วว่าคนนี้ต่างชาติที่เข้ามาเนี่ย เขาเห็นแล้วว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าที่รักษาความปลอดภัยที่มีความสามารถมีบุคลิกภาพ มีหน้าตาบุคลิกภาพการแต่งกายเครื่องมือเครื่องใช้พร้อมที่จะช่วยเขา ให้ความสะดวกให้ความปลอดภัยก็ได้นะดังนั้นมันเป็นจุดจูงใจที่ทำให้นักท่องเที่ยวหรือใครก็ได้ที่จะให้เราช่วยเหลือเขา ดังนั้น บุคลิกภาพหรือ personality เนี่ยจะต้องสำคัญมากนะ นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา น้องๆทุกคนเนี่ยอาจจะอยู่จุดนู้นจุดนี้แล้วแต่ ก็เหมือน security ทั้งหมดโดยรวมนะว่าจะต้องให้ความปลอดภัยเขาดังนั้นก็เหมือนเราเนี่ยประเทศไทยเราก็เป็นคนไทย ประเทศไทยคือบ้านหลังหนึ่ง สนามบินสุวรรณภูมินี้เหมือนประตูบ้าน ดังนั้นเราทุกคน ก็เหมือนผู้รักษาผู้รับนักท่องเที่ยวเข้ามาเหมือนประตูบ้านที่รับแขกเข้ามาดังนั้นเมื่อ เราพร้อมมีบุคลิกภาพที่ดีมีความรู้ความสามารถ มี professional เกี่ยวกับเรื่อง professional ความสามารถในการทำงานมีทักษะมีความรู้ความสามารถในการที่จะช่วยเหลือก็ได้นะคือ P1 P2 นะ P1 คือ personality P2 คือ professional คือการทำงานที่มีทักษะ การที่มีทักษะได้คือต้องฝึกฝนการเรียนรู้นะนั่นคือสิ่งสำคัญ อันที่3ก็คือ protect คือการป้องกันได้อันนี้คือ3ตัวที่ครูจะพูดนะฮะดังนั้นเรามาพูดถึงประตูบ้านก่อนดังนั้นทุกคน ที่อยู่ในงวงในเพียในเกตอะไรต่างๆแล้วแต่หรือหนึ่งจุดที่รักษาความปลอดภัย นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเหมือนเข้าประตูบ้านเราเพราะประเทศไทยคือบ้านหลังหนึ่งเราคือคนในบ้าน เราต้องการจะ protect เขาจะดูแลเขาเราต้องมีความสามารถก่อน พื้นฐานในการที่จะสร้างความสามารถคือมีความมั่นใจหนึ่ง มีความมั่นใจด้านไหนหนึ่งร่างกายเรานะทุกอย่างครบเราที่สองว่าทำงานนี้ได้ บางคนมาห้าก็ไม่ทำแน่นอนใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตหนึ่งท่านผู้ชายหนึ่งท่านและท่านหญิงหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ เอาไว้แบบ หนึ่ง แบบ นะเดี๋ยวดูหล่อแค่ไหนฮะ โอ้ไกลจัง นะแล้วผู้ชายหนึ่งท่านเอาคนนี้อะไร ไม่ต้องก้มนะหล่อนะครับอันนี้เรามาดูอันนี้เราจะพูดถึง personality คือบุคลิกภาพนะครับนี่ใช้ได้บุคลิกภาพหน้าตาดูดีใช่ไหมมันเป็นจุดจูงใจที่ว่าทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าใครก็แล้วแต่ว่ามีความศรัทธาว่าช่วยเหลือได้การแต่งกายนะผมเผ้าในการแต่งกายเสื้อผ้าเครื่องแบบอุปกรณ์การทำงานนะอันนี้คือเป็นจุดจูงใจเป็นจิตวิทยาด้านหนึ่งนะฮะว่า มีความเชื่อมั่นที่เราจะทำงานได้ ดังนั้นอย่างที่บอกแล้วว่า ประตูคือสุวรรณภูมิ บ้านคือประเทศไทยดังนั้น เราอยู่ที่ประตูเนี่ยมีแขกเข้ามาเราก็ต้องที่บอกอย่างที่พี่บอกแล้วว่าสร้างความมั่นใจเราต้องมีหนึ่ง personality บุคลิกภาพที่ดีอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ คือเราต้อง firm ตลอดเวลานะมีความเริ่มมีความขยันมีความแข็งแรงนะ จุดขายอย่างนึงก็คือ ภาษาต่างๆที่จะต้องใช้เดี๋ยวจะมีน้องก็บอกนะอย่างพวก ครูกิ๊ฟเนี่ยจะพูดเกี่ยวเรื่องภาษาในการใช้สื่อสารเราไม่ต้องไปกลัวไอ้นักท่องเที่ยวแต่ละชาติเนี่ยมันไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นเหมือนเราทุกคนหรอกบางชาติยังพูดสู้เราไม่ได้เลยใช่ไหมอย่างจีนเนี่ยบางคนนี่พูดภาษาอังกฤษยังเท่าเราไม่ได้ งั้นเราไปกลัวเขาทำไมคือเดินเข้าหาหรือไม่เขามาหาเราเราก็หาไม่ต้องเดินหนีใช่ไหม เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะเขามาหาเราเดี๋ยวเราก็เดินหาเขา ได้ไม่ได้เราก็ว่ากันไปก่อนแล้วก็หาพี่เลี้ยงมานะอาจจะมีหลายๆคนเจ้าที่อะไรต่างแล้วก็ประสานเข้าไปใช่ไหมเพราะนั้น เมื่อเรามีความมั่นใจแล้ว การทำงานก็จะไปได้ดีใช่ไหม ก็อย่างที่บอกเราเหมือนประตูบ้านฉะนั้นเราต้องแสดงให้ออกให้เห็นว่าเขาเชื่อมั่นเรามีหลาย ภาษาใจโอเคมองไม่เห็นแต่ภาษากายหนึ่งการยิ้ม นะภาษากายคือการยิ้มการส่งสายตาที่มองว่าเป็นมิตร ใช่ไหมบางครั้งนี่เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่มือไปได้คือภาษากายแล้วก็ไปชี้นำเข้าไปได้ใช่ไหมภาษากายการยิ้มนี่คือประเทศไทยนี่คือยิ้มที่หนึ่งอยู่แล้วในโลกฉะนั้นแล้วการยิ้มดีที่สุด นะการต้อนรับคือการยิ้มคือการต้อนรับ เราจะโกรธใครมาหรือจะทะเลาะกับใครมาเจอการทำงานหน้างานแล้วเราต้อง จัดเราต้องทำให้ได้นะอันนั้นคือส่วนหนึ่งของ ส่วนหนึ่งของการที่จะมี personality ที่ดีใช่ไหม ถ้าเรามี personality ดีแล้วมีบุคลิกภาพดีๆใครๆก็ มีความศรัทธามีความอยากจะคุยด้วยที่ว่าเราให้ความรู้ก็ได้ให้ความช่วยเหลือก็ได้เนี่ย ไม่เป็นไรให้เด็กนี้ต่อ นะงั้นเมื่อเราพร้อมแล้วนะบุคลิกภาพเราดีการแต่งกายร่างกายหน้าตาดีอันนี้เรามาเรื่องหน้างานเราบางคนนี้อยู่ในส่วนที่ทำงานจราจร ทำงานตรวจค้น ทำงานอยู่จุดดูความรับผิดชอบอาจจะมีการ ใช้งานแต่ละจุดไม่เหมือนกันนะยกตัวอย่างอย่างว่าเราอยู่ชั้น 4 หรือชั้น 2 การสังเกตจดจำ นี่คือหน้างานจริงๆเราเป็นฝ่ายรปภเนี่ยเราต้องสังเกตจดจำเราต้องมีความรอบคอบมีความใฝ่รู้อย่างเอ๊ะคนนี้มันมาอย่างไงชาตินี้มันมาอย่างไงหน้าตาอย่างนี้การสังเกตจดจำบุคคลเนี่ยเราต้องมองโดยรวมก่อน พอโดยรวมนี่ไอ้นี่เหมือนทั่วๆไปนะชาติอะไรนะชาติจีนฝรั่งอะไรแล้วแต่เราดูเสร็จปุ๊บเรามาสังเกตว่าพฤติกรรมเขา พฤติกรรมที่มายังไงสำหรับคนที่มาเนี่ยมาบ่อยเหลือเกินอย่างคนจีนบางกลุ่มอย่างวังใสอะไรพวกเนี้ย มาเนี่ยมาเพื่ออะไร มาเพื่อขอทาน หรือขอตังค์อย่างเดียว เราต้องดูจุดเราเป็นด้านรักความปลอดภัยต้องดู ว่าเขามานี่เพื่อพฤติกรรมในการมานี่มาอะไร นะจำลักษณะท่าทางการจำลักษณะท่าทางนิดหนึ่ง โดยรวมโอเค เรา จุดด้อยของเขาไอ้คนนี้มันหูแหว่งหรือว่าตาเหล่อะไรต่างๆนั้นมันคือจุดด้อยที่เราต้องจำมันไม่เหมือนชาวบ้านไงมันไม่เหมือนคนทั่วไปเราจะได้รู้ว่าไอ้คนนี้มาบ่อยไอ้คนหูแหว่งคนนี้มาบ่อยไอ้ผมสีอย่างนี้มาบ่อยหัวล้านอะไรต่างคือนี่ที่ผมพูดโดยรวมไปนะครับดังนั้นหนึ่งจุดด้อยที่เราต้องจำบุคคลนะพูดถึงว่าลักษณะบุคคลจุดด้อยอะไรบ้างนะอาจจะมีแขนลีบหรือมองได้เห็นด้วยสายตาการแต่งกายเอ๊ะคนนี้มันแต่งกายบ่อยแต่งกายลักษณะนี้มา บ่อยใช่ไหม อุปกรณ์การที่เขาถือมายกอย่างเราอยู่จุดเนี่ยเอ๊ะคนนี้ถือกระเป๋าหรือถุงอะไรต่างเข้าห้องน้ำแล้วออกมาโดยไม่มีกระเป๋าเนี่ยเราต้องใช้วิจารณาในการคิดแล้วว่าพฤติกรรมเขาไม่ค่อยน่าไว้วางใจมา ใช่ไหมการสังเกตจดจำนี่คือข้อมูลของการสังเกตจดจำพูดเร็วไปไหม พอทันนะ การสังเกตจดจำหนึ่งบุคคลลักษณะหน้าตาท่าทางใช่ไหมจุดเด่นจุดด้อย เรามองออกนี่จุดเด่นจุดด้อยบุคคลอ่ะมันจะต่างจากเขานะนี่เป็นโดยรวมนะครับ แล้วก็พฤติกรรมในพฤติกรรมคืออาจจะมีมาบ่อยเดินตรงนี้เฝ้ามองคนนู้นเฝ้ามองคนนี้อะไรต่างเข้าห้องน้ำบ่อยพฤติกรรมนี่คือพฤติกรรมนะครับหิ้วกระเป๋าหิ้วถุงพลาสติกหรือหิ้วอะไรก็แล้วแต่เข้าไปแล้วออกมาโดยไม่มีของเราก็ เข้าประสานหัวหน้า ของเราประสานการท่าหรือตำรวจท่องเที่ยวอะไรแล้วแต่ที่เราประสานได้เพื่อนำข้อมูลไปปรึกษาหารือเพื่อจะดำเนินการต่อไปว่าไอ้คนนี้น่าสงสัยนะ เราเฝ้าดูอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ของเขานะอันนี้คือ personality เสร็จปุ๊บบุคลิกภาพมา professional คือการทำงานด้วยมีทักษะนะการทักษะคือการเรียนรู้อย่างที่บอกนะว่าเรื่องการสังเกตจดจำนะบุคคลรูปร่างหน้าตาพฤติกรรม อะไรต่างๆนะใครสงสัยไหมช่วงนี้ปีที่2แล้ว เมื่อ เรารู้แล้ว มีความสามารถในการทำงาน พูดถึงเรื่องการจราจรเหมือนกันบางทีการจราจรเนี่ยเราต้องศึกษาที่นี่เขามีเจ้าที่ของฝ่ายจราจรมาอบรมไหมครับมีใช่ไหม มีจราจรไหมของเราไม่มีใช่ไหมไม่มีไม่พูดถึงฉะนั้น ก็ต้องมีทักษะต้องมีการเรียนรู้ตลอดเวลาว่าการจดจำบุคคลอย่างที่บอกแล้วเนี่ยเรานำไปใช้ได้ยังไงนะและมีการส่วนร่วมในการที่จะ คุ้มครองนักท่องเที่ยวที่มีปัญหาและอย่างหนึ่งสำหรับสนามบินเนี่ยมีมิจฉาชีพเยอะตั้งแต่คนไทยจนถึงต่างชาติ โดยเฉพาะคนไทยเราก็จำได้เหมือนกันว่าไอ้คนนี้มันมาบ่อยมันจับแขกไหมรถป้ายดำ รถแท็กซี่ที่มาจับแขกแล้วไปขายต่อ อะไรเรามองโดยรวมนะพฤติกรรมของบุคคลพฤติกรรม ส่วนมากจะรู้จักหมดนะคนที่มาชั้น4ชั้น2ขายตั๋วเครื่องบินเกินราคาหรืออะไรต่างเนี่ยเราจดจำไว้แล้วให้ข้อมูลเจ้าที่นะครับในการทำงานร่วมกันเพื่อจุดประสงค์เดียวคือประชาร่วมใจร่วมกันป้องกันภัยนักท่องเที่ยวลักษณะถึงจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้แล้ว บุคลิกภาพความสามารถในการทำงาน ต่อมาก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง การป้องกันคือ protect คือการคุ้มครองป้องกันแก่นักท่องเที่ยวคือจุดประสงค์ตรงนี้ โดยรวมแล้วเนี่ย จุดประสงค์ต่างๆนะเราเหมือนคนไทย ที่จะมีหน้าที่รับนักท่องเที่ยวเข้ามาดูแลเขาอย่างที่บอกว่าบ้านหลังหนึ่งคือประเทศไทยเราคือประตูบ้านเรามีโอกาสดีกว่าคนอื่นมากที่สุดที่เราได้พบปะนักท่องเที่ยวมากกว่าคนอื่นเขาและได้พบก่อนที่เขาจะเข้าไปพักใน เที่ยวในประเทศไทยดังนั้นเราต้องภูมิใจว่าเรานี่แหละคือส่วนหนึ่งในการที่จะต้อนรับ นักท่องเที่ยว โดยที่เขาตั้งใจจะมาเที่ยวเรานี่มีความอบอุ่นมีความปลอดภัย เห็นเราเครื่องแรกนี่บุคลิกภาพดี ติดต่อประสานงานได้ มันก็เป็นความอุ่นใจของเขาแล้วว่าเฮ้ยเรามาแบบสบายแล้วเหมือนเราไปเที่ยวเนี่ยเราไปเจอใครแล้วเราถามได้ตอบเขาตอบได้บอกเราไปได้ไม่โดนหลอก เขาก็อุ่นใจแล้วเขาอยากจะมาอีกแล้ว ดังนั้นเราก็เป็นส่วนหนึ่ง นะ ที่จะช่วยในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆและอีกอย่างหนึ่งบุคลิกภาพ ชุดต่างๆเครื่องแบบที่เราแต่งมันก็เป็นองค์กรที่เขาเชื่อถือนะบริษัทเราก็มีความมั่นคงมีคนเชื่อถือได้อะไรต่างๆว่า บริษัทนี้นะ อะไรเนี่ย มีความสามารถในการทำงานนะบุคลากรมีความสามารถ และมีการที่จะประสานงานกับหน่วยข้างเคียงได้การท่าตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตราชันวัด ทำเหมือนพี่เหมือนน้อง มีอะไรคุยกันได้ช่วยเหลือกันได้นะครับ ดังนั้น จุดประสงค์ในหัวข้อนี้ที่ว่าประชาร่วมใจป้องกันภัยนักท่องเที่ยวนั้นคือหนึ่ง เรามีบุคลิกที่ดีบุคลิกภาพที่ดีมีความพร้อมในการทำงานมีความสามารถในการทำงาน ด้านลักษณะเป็นมีทักษะในการทำงานมีความรู้ความสามารถและสามารถที่จะป้องกันภัยให้แก่นักท่องเที่ยวได้อย่างที่กล่าวไปแล้วนั้นมีใครสงสัยไหมครับ ท้ายนี้ผมหวังว่า เราจะทำงานร่วมกันโดยเหมือนพี่เหมือนน้องมีอะไรปรึกษาได้นะครับ ตำรวจท่องเที่ยวทุกคนยินดีให้คำปรึกษาและใช้ทุกอย่างครับขอบคุณมากครับ